บ้านเกิดของคุณทับทิมอัญรินทร์ค่ะ ต้องบอกว่าสะบั้นรักผู้ชายพร้อมกัน2คน ชีวิตนอกจอนะคะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่วังราชบุรี บ้านเกิด1ไร่ของทับทิมอัญรินทร์สีขาว ทั้งหลังเนี่ยถูกเลี้ยงดั่งเจ้าหญิง นักร้องดังตามจีบแต่แม่ขัดขวางค่ะ ลุ้นรักกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของทับทิมอัญรินทร์กับนักร้องลูกทุ่งแซคชุมแพค่ะ มีข่าวลือว่าทั้งคู่คบกันและต้องเลิกลากันเพราะว่าคุณแม่ไม่ปลื้ม แถมทั้งคู่ก็มีการ unfollow Instagram กันไปแล้ว มีโอกาสเจอทับทิมก็ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ค่ะ น้องเป็นแขกรับเชิญรายการ ก็เลยมีโอกาสพูดคุยกัน ปัดในเรื่องของศึกษา ดูใจ เป็นแค่การเจอกันในการทำงานค่ะ การที่เรารู้จักกันมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ ออกมาโต้อีกฝ่ายจีบบอกเป็นการแซวๆกันในรายการมากกว่า ไม่มีการคุยกันส่วนตัว มีการคุยแค่เรื่องงานเรื่อง unfollow บอกจริงๆ ตนเป็นแฟนคลับน้องมีหลายช่องทางให้ติดตามอยู่แล้ว โดยโต้เรื่องซุ่มคบแล้วแม่ไม่ปลื้มบอกยังไม่ได้คบเลย เรื่องที่อีกฝ่ายตามจีบก็ไม่ใช่ยืนยัน แค่แซวในรายการ หลังจากข่าวออกไปก็ยังไม่ได้คุยกันเลย ย้ำชัดเป็นแค่พี่น้องกัน ก่อนหน้าเองก็มีข่าวเล่นเอาแฟนคลับในลุ้นความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ แต่ล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่จะแตกหักเรียบร้อย เพราะตอนนี้ unfollow ไปแซกเองก็ถึงขั้นโพสต์ status เศร้า อ้ายเจียมตัวเจียมใจเสมอ บ่อยากสะเอะไปเป็นส่วนเกิน หลีกทางให้น้องก้าวเดินไปโลดขอให้เจ้าโชคดี พร้อมกับลงภาพแบบเหม่อลอย ซึ่งก็บังเอิญเหลือเกินค่ะที่ไฮโซก้าวดีกรีนักเรียนนอกจบจากชิคาโกผู้บริหารบริษัทอินเตอร์พามดีเดียจำกัดค่ะ รับจัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์ใหญ่ๆ นักธุรกิจ 100 ล้านที่เคยหอบดอกกุหลาบขาวช่อใหญ่ไปแสดงความยินดีกับทับทิม ในงานแถลงข่าวมิสแกรนด์กรุงเทพจนตกเป็นข่าวฮือฮา โพสต์ภาพที่หอบดอกไม้ช่อใหญ่ไปถึงหน้าบ้านทับทิม พร้อมแคปชั่นกำลังใจที่สำคัญพายรักนักธุรกิจนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกว่าชีวิตของสาวทับทิมเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในรูปแบบที่สุขสบายมากๆค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ